ใน อี พี นี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมากันที่ศาสนสถานที่เก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับที่ยังคงหลงเหลือไว้ให้ได้เข้าชมโบราณสถานและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นชื่อในเรื่องปาฏิหาริย์ที่ได้ช่วยคนนะฮะจากโรคที่ไม่อาจจะหายได้ให้กลับมาเป็นปกติสุขอีกครั้งและพื้นที่ตรงนี้นะครับผมยังมีเรื่องราวความเร้นลับที่ชาวบ้านก็ได้ประสบพบเจออยู่บ่อยครั้ง ในดินแดนที่เป็นสุสานฝังศพเด็กมากมายรวมถึงหญิงสาวนะครับที่ได้ตายพร้อมกับลูกในท้องของเธอก็ถูกฝังอยู่ในพื้นที่ตรงนี้หลายราย และเรื่องราวของการสร้างพระนะครับที่เทวดามาหาหลวงพ่อท่านเจ้าวาดว่าต้องสร้างพระจักรพรรดิเพราะจะช่วยบรรเทากรรมของผู้คน วิญญาณเด็กนับร้อยนับพันนะฮะยังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่ตรงนี้และก็มักจะมีผู้คนมาขอกุมารจากที่แห่งนี้ไปบูชาเองที่บ้านว่ากันไว้ว่ากุมารที่แห่งนี้นะครับผมมีพลังงานที่ชัดเจน ทั้งหมดนี้นะครับอยู่ที่วัดประดู่ตะบองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ในอำเภอมหาราชแห่งนี้นะครับผมจะมีโคกที่มีศาสนสถานโบราณอยู่เป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระพุทธรูปโบราณถึงแม้ว่าสภาพจะทรุดโทรมไปมากนะครับแต่ที่ตรงนี้นะครับก็ได้รับการดูแลจากกรมศิลปากรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอสวัสดีนะเพื่อนๆนะที่กำลังรับชมช่องMIXMUพาเพื่อนเที่ยวนะวันนี้ผมก็พาทุกคนนะมาอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากพื้นที่กรุงเทพนะและพื้นที่ตรงนี้นะครับผมอยู่ในบริเวณของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับและสถานสถานแห่งนี้นะที่ผมจะมานำเสนอเพื่อนๆนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นสถานโบราณนะครับผมที่ผ่านระยะเวลามาอย่างยาวนานถึงสองร้อยปีนะฮะและตรงนี้นะครับผมก็ยังคงมีสถานวัตถุที่ยังคงหลงเหลือนะฮะถึงแม้จะผ่านระยะเวลามานานนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ได้มีการเข้ามาบูรณะนะครับผมแล้วก็มีพุทธรูปนะฮะที่ว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆนะกับพระพุทธรูปศรีโคตมะนะครับผมซึ่งก็เป็นสถานที่ที่มีผู้คนเดินทางมาจากใกล้และไกลนะฮะเพื่อที่จะมาสักการะขอพรต่อพุทธรูปองค์นี้นะครับภายในโบสถ์หลังนี้นะครับผมอยู่บนเนื้อที่ที่เป็น สุสานของเขาเรียกว่าเป็นสุสานเราเด็กๆนะครับผมซึ่งก็มีการ มาฝังในพื้นที่บริเวณนี้หลายร้อยศพนะฮะแล้วก็ว่ากันว่านะพื้นที่พื้นที่ตรงนี้นะครับผมเป็นพื้นที่ที่มีความดุดันของเหล่าวิญญาณสัมภเวสีนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่ในสถานที่ชื่อว่าวัดประดู่ตะบองนะครับผมอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะ แล้ววันนี้เองนะครับผมเดินทางมาถึงกันบริเวณวัดเวลาตอนนี้ก็เหมือนกับเที่ยงๆนะครับผมก็จะมีผู้คนนะที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศนะฮะได้เข้ามาอย่างพื้นที่นี้แล้วก็มีลานจอดรถค่อนข้างกว้างนะฮะแล้วเข้ามาก็จะเห็นโบสถ์นะครับผมซึ่งก็เป็นลักษณะที่ว่าปรักหักพังไปค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ก็ยังได้รับการบูรณะครับเพราะว่าสังเกตว่าจะมีนั่งร้านนะฮะที่คอยพยุงตัวพระอุโบสถหลังนี้เอาไว้นะครับโดยรอบนะเพื่อไม่ให้พังทลายลงไปนะครับผมและด้านหน้าก็จะมีองค์ท้าวมหาเวสสุวรรณนะครับผมซึ่งก็เป็น ท่านเป็นเทพดีจอมอสูรนะครับก็มาขอพรขอฤกษ์ขอชัยกับองค์ท้าวเวสสุวรรณได้นะครับและที่สำคัญนะบริเวณด้านข้างของ พระอุโบสถหลังนี้นะครับผมมีต้นมะขามยักษ์คู่นะฮะเป็นต้นมะขามยักษ์ใหญ่มากนะครับผมซึ่งก็จะมี ตุ๊กตารูปปั้นปูนปั้นนะฮะของ ปู่ย่าตายายแล้วก็จะมีเด็กๆนะครับองค์กุมารเล็กๆนะครับเด็กๆเต็มไปหมดเลยนะฮะ ที่บริเวณตรงนี้นะครับผมหลายคนแม้แต่คนในพื้นที่นะเวลาเขาเขาก็มีเสียงเล่าเรือนว่าตรงนี้ค่อนข้างที่จะผีดุนะฮะเวลาสัญจรผ่านไปมาก็ไม่มีใครอยากจะเหลียวมองเข้ามายังพื้นที่บริเวณนี้นะว่าตรงนี้มันเป็นสถานที่ที่ฝังศพแล้วก็มีอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในบริเวณนี้และคนเคยเจอกันเยอะแยะนะครับผมแม้แต่วันนี้นะผมมาสัมผัสกับบรรยากาศนี้จะเป็นท้องทุ่งนานะฮะรอบๆนี่คือเป็นท้องทุ่งนานะครับที่เขียวขจีงดงามมากนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะว่าเป็นโคกนะครับผมเป็นโคกที่มีพระอุโบสถนะฮะประดิษฐานอยู่นะครับแล้วก็จะมีลายล้อมไปด้วยปู่ย่าตายายเหล่าตุ๊กตากุมารนะครับแล้วก็มี นางมะขามด้วยนะครับผมซึ่งก็จะเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับต้นมะขามยักษ์คู่นะครับซึ่งอยู่ด้านข้างกับพระอุโบสถเลยนะฮะทุกคนในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยทุ่งนาที่เขียวขจีนะครับจะพบกับอาคารหลังหนึ่งถูกปกคลุมด้วยรากไม้ของต้นโพที่หุ้มผนังไว้ส่วนหนึ่งนะครับมีลักษณะอยู่บนเนินหรือโคกกลางทุ่งนาพื้นที่แห่งนี้นะครับผมครั้งอดีตเคยเป็นที่ฝังศพของเราเด็กๆมากมายและก็อยู่โดยรอบนะครับเวลาน้ำท่วมทีไรนะฮะบริเวณนี้จะมีลักษณะคล้ายกับเกาะกลางน้ำที่ผู้คนไม่เคยคิดจะเข้ามาเพราะความน่ากลัวของบรรยากาศและสิ่งลี้ลับที่อยู่บริเวณแถวนี้ครับพระวิหารโบราณนะครับที่มีอายุมากกว่าสองร้อยปีหลังนี้ภายในประดิษฐานพระประธานที่มีลักษณะทั้งองค์สีดำเจือสีทองครับมีพระนามว่าหลวงพ่อพระศรีโคดมและรอบๆนะฮะจะเต็มไปด้วยตุ๊กตาปูนปั้นนะครับมีทั้งรูปปั้นของตายายและเหล่ากุมารมากมายหลายชิ้นรวมถึงของเล่นเด็กๆนะครับที่ผู้คนนำมาแก้บนในเรื่องที่มาขอแล้วสำเร็จ และที่ใต้ต้นมะขามเองนะครับยังมีรูปปั้นของนางไม้นางหนึ่งนะครับที่ถูกเรียกกันไว้ว่าแม่นางขามที่ประจำอยู่ยังต้นมะขามยักษ์ข้างพระวิหารโบราณหลังนี้ครับ เมื่อเราก้าวเท้าเข้าไปยังภายในนะครับผมจะเห็นได้ชัดถึงรากต้นไม้ใหญ่นะฮะที่ยึดจับตัวกำแพงและวิหารเก่าหลังนี้เองนะครับก็มีลักษณะที่เปิดโล่งไม่มีหลังคาหน้าบันมีเพียงแต่เงาของต้นไม้เท่านั้นนะครับที่ให้ความร่มรื่นภายใน พระประธานองค์นี้นะครับผมครั้งหนึ่งเคยโดนโจรกรรมโดนตัดเศียรไปนะครับจนกลายเป็นพระประธานไร้เศียรประจำยังวิหารร้างหลังนี้อยู่พักใหญ่ จนกระทั่งมีเหตุการณ์เป็นที่ฮือฮาเป็นข่าวโด่งดังอีกครั้งนะครับเมื่อมีการมาขอพรจากชายท่านหนึ่งที่เป็นโรคอัมพฤกษ์ไม่สามารถที่จะเดินได้มาขอพรหลวงพ่อศรีโคดมองค์นี้ว่าถ้าหากตนเองนะครับกลับมาเดินได้ตามปกติจะมาสร้างเศียรพระให้เป็นเหมือนเดิม ผลปรากฏว่านะครับโรคที่ตนเป็นก็กลับกลายหายไปนะครับผมแล้วก็กลับมาเดินได้อย่างเป็นปกติอัศจรรย์นับว่าเป็นเรื่องราวอำนาจบารมีของหลวงพ่อศรีโคดมองค์นี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยของเล่นนะครับ ของเล่นเด็กที่คนผู้ใหญ่ก็ซื้อมาให้น้องๆนะ ตรงนี้เป็นเด็กชายภูผานะครับ ก็โอ้ของเล่นเต็มเลยนะ เป็นช่องตรงนี้ของเขาเฉพาะของเขาเลยนะตรงนี้ ของเด็ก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  มีลูกบอลมีอะไรเต็มไปหมดเลยทุกคน เด็กๆชอบฮะแบบนี้เด็กๆชอบ และพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับ ผมก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับ ความแปลกประหลาดอย่างหนึ่งนะครับที่จะเป็นชาวบ้านนะครับที่เขามาหาปลาหาปูกันในหนองคลองบึงแถวๆนี้นะครับผมก็จะมาอยู่ใกล้ๆกับบริเวณพระอุโบสถหลังนี้นะคือว่าก็เป็นพื้นที่ที่เป็นโคกนะก็เห็นได้ระยะไกลๆแหละทีนี้ครับผมมันก็จะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ว่าเป็นเรื่องเล่าว่า เขาก็มาหาปลาหาปูปกตินะแต่ด้วยความที่สายตาเขาก็ได้มองเข้ามายังพื้นที่บริเวณตรงโคกตรงนี้นะครับผมเขาก็เห็น บุรุษคนหนึ่งนะฮะซึ่งก็มีลักษณะที่ว่าใหญ่โตรูปร่างใหญ่โตสูงประมาณพอๆต้นไม้นะครับบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีในตาสีแดงนะครับก็ได้สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวหาปลาหาปูเหล่านั้นก็ทำให้เขาเหล่านั้นก็ตื่นตระหนกแล้วก็หายไปเลยนะครับผม ก็ได้เป็นเรื่องเล่าที่ผูกพูดต่อๆกันมานะครับว่าในพื้นที่ตรงนี้มีอะไรมากมายนะครับผมมีใครหลายๆคนนะครับผมได้ยินการประโคมบรรเลงดนตรีไทยอย่างบริเวณนี้นะฮะแล้วก็เห็นพวกแสงระยิบระยับเหมือนเป็นแสงสังวาลแสงสร้อยแสงอะไรที่มันประกายมันโดนเวลาโดนพระอาทิตย์อะไรเงี้ยโดนแสงแสงไฟมันก็ระยิบระยับนะคนก็เขาเห็นในพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นอะไรที่แปลกมากนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะ เป็นเกี่ยวกับเทวดานะฮะถ้าผมผมก็ประเมินเอาว่าน่าจะเป็นเรื่องเทวดาเรื่องอะไรที่เขาดูแลนะครับยังพื้นที่นี้แล้วก็แบบเหมือนแสดงให้คนได้รู้ว่าได้เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ก็อันนั้นถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับเพราะหลวงปู่โตหลวงพ่อโตนะครับท่านเป็นคนพูดเลยว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่แรง ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ นี่ผมก็เดินรอบๆผมไม่รู้ว่าไป เดินผ่านใครไปบ้างนะครับผมเพราะว่ามันเต็มไปหมดเลยนะทุกคน และอีกเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ก็คือการที่มีเทวดานะครับมาเข้านิมิตของหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสว่าอยากให้ท่านช่วยสร้างพระใหญ่ขึ้นมาเพื่อที่จะอนุเคราะห์แก่ผู้คนนะครับที่จะมีโอกาสได้สร้างเพื่อหนุนดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้นไปโดยเทวดาจะช่วยตามสมบัติมาให้เพื่อให้หลวงพ่อท่านได้สร้างขึ้นเอาไว้ยังวัดประดู่ตะบองแห่งนี้ทุกท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบารมีนะครับสร้างพุทธรูปทรงเครื่องจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ได้นะครับ ตอนนี้ก็เหมือนพาเพื่อนๆนะเข้ามายังภายในวัดประดู่ตะบองนะครับผมซึ่งก็จะอยู่ตรงข้ามกันนะจะมีถนนตัดผ่านนะฮะระหว่างพระอุโบสถเก่ากับ บริเวณของวัดนะครับผมก็จะเข้ามาด้านในก็จะเป็นสถานที่มีความเงียบสงบนะฮะมีโบสถ์มีวิหารนะครับผมก็จะมีลักษณะเป็นพื้นที่ที่ใหญ่เหมือนกันนะครับผมณตรงนี้นะฮะ รู้สึกว่าดงตะเคียนเนี่ย คือดงต้นตะเคียนเนี่ยต้องเดินผ่านเมนไปนะทุกคน เดี๋ยวผมทำใจแป๊บนึง นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนดูพระอุโบสถของวัดประดู่ตะบองก่อนนะครับผมวันนี้สถานที่นี่ครับเงียบสงบนะครับผมไม่ได้มีการที่จะให้เข้ามาหรือว่าเปิดแบบเหมือนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ เดี๋ยวผมจะพาเดินเวียนเวียนขวาดีกว่าเนาะ นี่ฮะทุกคนนี่คือพระอุโบสถของวัดประดู่ตะบองนะฮะ วัดประดู่ตะบองแห่งนี้นะครับผมเดิมชื่อวัดตะบองซึ่งก็ตั้งวัดในเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย มีอาคารเสนาสนะที่สำคัญได้แก่มีพระอุโบสถนะครับมีศาลาการประเรียนสร้างด้วยเสาไม้ซุงมีหอสวดมนต์มีอาคารทรงไทยกว่าสิบหลังและที่สำคัญนะครับมีดงตะเคียนที่มีแม่ตะเคียนสีสบายทองที่อยู่ด้านหลังเมรุเผาอยู่อีกด้วยครับบรรยากาศ นกเต็มเลยนะ น่าจะอยู่ด้านท้ายพระอุโบสถนะครับตรงนี้เป็นเจดีย์ ที่ สร้างขึ้นนะฮะอยู่ในพื้นที่ของพระอุโบสถนะครับผมบริเวณตรงลานนะฮะก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เป็นเป็น พระเจดีย์ของ ท่านไหนนะธรรมะ อ๋อนี่คือธรรมะเจดีย์นะครับผม เป็นธรรมะเจดีย์ที่ อยู่ด้านท้ายพระอุโบสถนะฮะ นี่ก็เป็นรอบๆด้านข้างพระอุโบสถ ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมกันนะครับผม ผมจะพาทุกคนมาดูดงตะเคียน นี่อยู่ด้านหลังเลยนะ นี่อยู่ด้านหลังเลยนะ เมื่อกี้หลอนเลยอ่ะ ได้ยินเสียงกล่อมเด็กทุกคนตกใจเสียงเพลงกล่อมเด็กนะครับผม นี่เดินเข้ามาท้ายอาคารศาลานะครับเพื่อที่จะพาทุกคนมาดู ต้นตะเคียนนะฮะเขาว่าเป็นดงตะเคียนเลยนะครับผมก็อยู่ด้านหลังเชดดงตะเคียนจริงๆด้วย ไม่สุดไม่ได้ต้องพาทุกคนมาดูนะครับ ตรงนี้ มีของ ศาลแม่ตะเคียนดงตะเคียนดงตะเคียนเลยนะครับผมใช้คำว่าดงเลยนะฮะ ขออนุญาตนะครับแม่ขออนุญาตนะครับ อันนี้เป็นพวงหรีดที่เขา จัดงานแล้วก็มาไว้ข้างหลังกันนะครับ ที่ด้านท้ายอาคารของเมรุเผาศพนะครับจะมีอาคารไม้ยกสูงเป็นอาคารขนาดเล็กสีชมพูทั้งหลังด้านบนจะพบกับรูปปั้นของสตรีนางหนึ่งนั่งอยู่ในเรือนและรอบๆนะครับจะเต็มไปด้วยต้นไม้ขนาดสูงใหญ่ที่ถูกผูกเอาไว้ด้วยผ้าสามสีครับ ตอนนี้นะผมก็พาเพื่อนนะมาอยู่ที่ศาลนะครับของเจ้าแม่ศรีสบายทองนะซึ่งอยู่ท้ายของอาคารนะและตรงนี้นะหลังจากที่สอบถามนะฮะของเจ้าที่ทางวัดที่อยู่ฝั่งนู้นของโบสถ์นะที่กำลังสร้างพระนะครับผมก็ได้บอกว่าด้านตรงนี้จะมีดงของอ่าแม่ตะเคียนนะครับบอกเลยครับว่าบรรยากาศตรงนี้เป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดสุดจริงๆนะครับเพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่หลายๆต้นนะที่ถูกผูกผ้าสามสีนะบรรยากาศท้ายตรงนี้นะครับผมว่ามันกับเป็นวังเวงนะครับขนาดมาในกลางวันเดินมานี่รู้สึกว่า มีความขนลุกเลยนะทุกคน ได้เลยอ่ะคือแบบได้เลยอะช็อตเนี้ย คือเดินมาไม่ได้อะไรครับผมแต่ผมไม่ชอบหมามันเห่าไงเวลาหมาเห่ามันก็ส่งแบบส่งเสียงกันแบบทั้งวัดอ่ะมันก็ส่งต่อๆกันนะฮะ บรรยากาศบริเวณโดยรอบนะฮะณจุดตรงนี้มีความเย็นที่บอกไม่ถูกนะฮะด้วยความสูงของต้นไม้และกิ่งก้านที่แผ่ปกคลุมเต็มพื้นที่ทำให้อุณหภูมิอากาศนะครับมีความเย็นเยือกและวังเวงผสมผสานกันและจุดนี้เองนะครับผมที่น้อยคนนะฮะยังไม่ค่อยทราบถึงการมีอยู่ของแม่ตะเคียนศรีสบายทองซึ่งแม่ตะเคียนนะฮะเป็นแม่ตะเคียนแห่งโชคลาภนั่นเองครับ ก็พาเพื่อนๆนะเข้าไป หาแม่ตะเคียนสีสบายทอง นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ มีความน่าสนใจของวัดประดู่ตะบอง ตรงนี้นะครับต้นไม้ใหญ่มาก ตรงบริเวณนี้ต้นไม้ใหญ่มากนะครับ ด้านหลังวัดนี่มีแต่ต้นไม้ใหญ่นะฮะถัดจากตรงนี้ไปก็จะเป็นต้นไม้ที่ผูกผ้าสามสีกัน ใช้คำว่าเป็นดงเลยนะทุกคน โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมสำหรับการพาเพื่อนนะมาเยี่ยมชมสถานสถานที่สำคัญนะฮะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งนั่นก็คือวัดประดู่ตะบองนะครับผมซึ่งอยู่ในอำเภอมหาราชนะฮะซึ่งก็เป็นวัดที่มีสถานโบราณเก่าแก่นะครับแล้วก็มีเรื่องราวมีความเร้นลับตำนานต่างๆที่เกิดขึ้นณบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับผมและพาเพื่อนไปเข้าสักการะพุทธเจ้านะครับพระพุทธศรีโคตมะนะครับเป็นรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำสถานที่อย่างนี้นะครับผมแล้ววันนี้ก็ได้พาเพื่อนเข้ามาอย่างอีกฝั่งซึ่งก็เป็นบริเวณวัดนะครับของ วัดหลักเลยนะครับผมโบสถ์นะจะอยู่ตรงข้ามกับวัดนะครับผมซึ่งจะมีถนนตัดผ่านแนวกลางนะครับตรงนั้นก็จะเหมือนเป็นโคกนะครับที่เรามองเข้าไปก็จะเห็นเป็นเนินแล้วก็จะเห็นพระอุโบสถโบราณอยู่นะครับซึ่งก็เป็นพระอุโบสถที่ไม่ได้เป็นพระอุโบสถมีความสมบูรณ์นะก็ผ่านระยะเวลามาสองร้อยกว่าปีนะถือว่าเป็นอะไรที่นานมากนะครับผมแล้วก็พาเพื่อนนะมาชมสิ่งที่น่าสนใจในวัดก็คือเมื่อกี้พาไปที่ดงตะเคียนนะบอกนะว่าเมื่อกี้นะฮะมีผวานิดนึงนะเมื่อเราเดินเข้าไปยังจะถึงดงตะเคียนนะมันมีเสียงเพลงมันลอยมาตามลมนะครับมันเหมือนเป็นเสียงแบบกล่อมเด็กตอนแรกก็ตกใจสะดุ้งนะครับผมไม่กล้าเดินต่อเลยนะส่วนสุดท้ายเราก็เดินเข้าไปนะครับผมมองไกลๆก็เห็นเห็นเป็นเรือนของแม่ตะเคียนนะฮะที่ยกสูงขึ้นมานะครับผมก็แล้วก็มีต้นไม้นะครับล้อมเลยนะครับแล้วก็ผูกผ้าสามสีเต็มไปหมดนะฮะก็พาเพื่อนนะไปทำความรู้จักกับแม่สีสบายทองนะครับก็อยู่ด้านท้ายของวัดบอกว่าบริเวณตรงนั้นเย็นเยือกมากๆนะครับถ้าใครได้เข้ามาพื้นที่นี้อยากจะเข้ามาชมมาสักการะก็เดินทางเข้ามาได้นะซึ่งอยู่ในวัดนะครับผมก็ไม่ได้อยู่ตรงโบสถ์นะอยู่ในวัดแล้วก็อยู่ด้านท้ายนะครับอยู่หลังเมรุนะครับโอเคครับสำหรับทริปวันนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับกับรายการ MIXMU พาไปเที่ยวนะฮะทริปหน้าจะพาทุกคนไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดในคลิปต่อไปที่ผมจะพาเพื่อนๆไปนะครับผมอย่างสถานที่ที่มีตำนานมีเรื่องเล่าหรือว่ามีสิ่งลี้ลับหรือว่าอะไรก็ตามนะจะพาเพื่อนไปพิสูจน์ไปสัมผัสนะครับผมในคลิปนะฮะสำหรับวันนี้MIXMUต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ ผมจะให้ทุกคนดู background แป๊บหนึ่งแชวบ กองเชียร์ กองเชียร์เพียบเลยไปแล้วครับผมไปแล้วครับ